สวัสดีครับ มาลัดงัวนำกันครับนะ จะกลับคอกครับ แต่ว่า นี่ครับ เอ้ย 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 หมุนป่าหมุนดงไปทั่วทีปทั่วแดนครับ สกายแล็บพาไปครับ โอ้ย หก สิไปสอดป่องใดครับนี่ ขึ้นท่าบ่นี่ มาแนวนี่ ครับ เออ เอ้ย ไปถีบรถ โอ้ ของเครือครับ เกือบล้มคุบ เอ้ย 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 สอดใส่เลย เอ้ย เอ้ย สอดละ สอดเกือบฮอดท่าพอดีครับ เออ เฮ้ย เอ้ย มันยึดขวางอย่างนี้ เฮ้ย สอดป่านี่พอดี เออ ไปดักอีกทางครับ แต่ว่าท่านไปลวง นี่สอดทางขึ้นพอดี ไปอยู่ขวาครับ อยู่ซ้ายมือ เอา มันอยู่ขวา นะ เอ้ย ดักทางนี้นะครับ เครือกระลายครับ อู้ย ผมซะเนาะ เอา เออ ไปแล้ว สอดมาแล้วพุ่น ไปใส่ก่อน ดักนี้ครับ สกายแล็บ สกายแล็บครับ ไล่ไปไว้ทางล่างเลยดีกว่าครับ ปล่อยไปไกล ยาวเยินนี่ครับนะ สกายแล็บนี่ พุ่น ออกมาแล้ว พุ่น งัวพ่อทรายครับ สุดยอดครับ สมชื่อครับ ฉายาเพิ่นสกายแล็บคือเร็วครับ เร็ว ไปทั่วทีปครับ ไปบ่ฮู้ครับ ลัดซ้ายไปขวา ลัดขวาไปซ้ายครับ เฮ้ย เอาแล้ว เจ้าของถ่ายท่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันเจ้าของเพิ่นเอิ้นแล้วพุ่น ไป ฮะ เออ ปล่อยไป มีเจ้าของแล้วครับนะ พ่อทรายเรามาดักด้านหน้าแล้ว มา มา ไล่มันลงอันนั้น เอาไปยืนยังเยก ลงนะแม่ คนหลายๆ บ่ทันลง คนหลายๆ ก็ได้กันลงทีละบัด ไป หนึ่ง เฮ้ย ลง ลงเด้อ ยืนขวางมือยังไง ไป มันติดละ ลง อุ้ย โอ้ย มายืนทำมิวสิกกันอยู่นี่ ลงทำไม ลงไป ลงไป ลงไปเลย ห่วย ยืน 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 ห่วย ลง ลงไปเลย ห่วย
เออ เก็บเต็มเครื่อง
ลงไป ลงไป โอ้ ของแท้โดดเลย ของแท้โดดเลยวะ
อยู่ที่โตนะ ต้นว่าน
บ่
ก็โดนว่านเจ็บขาผม
ว่านบ่ได้มา
โดดอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย พักก่อน พักก่อน เพิ่นมาลงทีหลังมันสิไปทางพุ้นเด้ สิไปขึ้นท่าเก่ามันพุ้นแล้วบาด มันกู้มองอยู่ สิไปขึ้นท่าเก่ามันได้บัด เฮ้ย ทันได้ครบ แล้วครับ ไป หลอดบ่ไปขึ้นพุ้นดอก เห็นเรืออยู่
กู้แล้วก็กู้แล้ว
มันกู้อยู่ แต่เมื่อกี้มัน ย่านมันไปทางเก่าพุ้นล่ะ
กู้ 1,000% แล้วเนาะ
เอา <laughs> ไปทางใดนั่น ลงสนน่ะ ยังไปลงสนวะ
เราลำน้ำไหลต้องใส่ในไหน มันไปซื้อของมัน
เห็นเรือนมาไปดอกก่อน
ต้องใส่ในมันน้ำไหลแต่มันน้ำอะไรใครอยู่
เฮ้ย
โอ้ยก็สิฮู้แล้วติมันเขาขามมั่วเนาะ เป็นเวลาเขาก็ขามคือ อันนี้อยู่
ผมก็ทาตั้งหน่อยนึงก็ได้บ่ก็คนกู้มองให้อยู่น่ะ
หาได้ยังไง
พอพอต้องว่ากันพอแล้วเข้าใจเข้าใจ เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่พอแล้ว
มันก็สมควรเข้าใจกันบ้าง
พอ เออเข้าใจอยู่
อ่ะแล้วละอ่ะไปบ่มีปัญหาหรอกไปแล้วแล้วจบไป
อันนี้งัวมันเลยแม่หน่อย
ไปถึงฮอดแล้ว
แล้วอย่าให้ไปพาเมืองไปเลยจังหวะนี้ เขากันหมด
หัวมันลงมามันก็ยังไม่ทันลงน้ำเลยแล้วเอาไอ้ใกล้ไปเลย
ไป มาครับคุณ มากันมา เออ มาเร็ว พูดครับมูลครับน้ำไหลไปทางคุณครับ บุญ เฮ้ย เร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ไปไป มามา
เมาแน่อยู่สิเย็น
เฮ้ย มันสาบท่านมาครับนะ เดี๋ยวแกล้งซะ อืม อืม คุณ ไป อ่ะ เอาโค้ง
อย่าเบียดเด้อ อย่าเบียดเด้อ
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
บาดจึ๊ด
<laughs> เอาอีกแล้ว มีด้วงนี่อีกแล้ว เฮ้ย อันนั้นขึ้นไปยังนะ หัวหน้าลงมา มาดู
โอ้ เจ้านี่มันกินไปไฟแห้งเฉยเว้ย
ขึ้นไปยังอีก มาพี่
เอา เฮ้ย เอาแม่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป บริษัท โอ้ หางวี ยัง ยัง โอ้ย วีมาฮอดพี้เสย จะน้ำตัวนี้ เอ้ย เอ้ย ไปเร็ว เอ้ย เอาไป เฮ้ย เอา ลงมาแล้ว ไปเร็ว เฮ้ย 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 ขึ้น เฮ้ย ไป ขึ้น ขึ้น หนักท้องครับ จะหนักท้องเนี่ย ไป นี่ ขี้รุดออกแล้ว หนักท้องไง เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไป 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 ไป
ครบเรียบร้อยครับ ไป อ่ะ พอส่ำนี้ครับนะ ขึ้นครบ ปลอดภัยทุกตัว กินทุกตัว อ่ะ สะอาดสะอาด นี่ลงวันเดียวครับนะ บ่หลอนปานใด ลงฤดูสิหลอนอยู่ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ ครับผม สวัสดีครับ